ครับผม สวัสดีครับ อยู่กับ PUBGDODO อีกแล้วนะครับผม วันนี้มากับลูกพี่นะครับ เบอร์1ครับผม ลูกพี่แฮกครับ
แม่ง
ขอตบมือให้กับทุกคนด้วยนะครับผม สุดยอดไปเลย เออยุ่งกัดหางเอ้ย
เนี่ย กูไปส่งมึง
เอ้ย เราจะลงตรงไหนดี
เออกูจะไปซื้อของกูจะไปส่ง
จวด มาแล้วครับพี่ๆมาแล้ว ติด RP เฉยวะ <laughs> น้องติด RP เฉย
เมื่อวานก่อนเล่นกับนกได้ผู้สาวมาคนหนึ่ง
ฮะ
ได้ผู้สาวมาคนหนึ่งงามงามเด็กน้อยครับ
ลงรถหมองเก้านี่แหละ จวดพี่น้อง เอาแถไปหมอ
ไม่เอาแพ้แล้วตายแล้ว
<laughs> เพิ่นมีแตะเคียนในของเขาอะเคเทียน เอาแยก นอนแยกเลยเรา
นี่จองบ้านหลังนี้อย่ามาเด้อ
บ้านหลังใดบ่ต้องจองบ้า
เอาเบอร์หนึ่งขี้โกงแล้วเบอร์หนึ่งเอาแย่งอาวุธไปเบิดแล้วเบิดแล้ว
<laughs> ซาบ่ได้เด้แนวเนี่ย
อุ้ยตายแล้ว
<laughs> สมน้ำหน้าสมน้ำหน้า
นี่แย่งอาวุธกันไหมเนาะ
กี่กอกเอ้ย
นี่ยังวะ
<laughs>
แย่งอาวุธกัน
ซาบ่ได้ซาบ่ได้ บอสคือกันซาบ่ได้ เอา โอ้ยพื้นที่บ่เพียงพอกระเป๋าแต่ละ
เกือบตกสั่นหาเนาะกู
หากระเป๋าก่อนหากระเป๋าก่อน บ้ากระเป๋าบ่มีเลย บ่มีฮอดกระเป๋าแฮงเลย เอาแล้ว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 
นี่ดิ
นอนแน่นอนเหรอวะ
จะไปฟาร์มสิ เออกำลังจะไปยิง
เอาแต่เรียนนำ ก่อนลูกพี่กูสุดยอดวะ ให้ได้ยินบ่ได้เด้ อิหยังสิ่งแปลกปลอมเข้ามาไกลเราดำอย่างเดียว นั่นน่ะ สุดยอดเลย ยิงบ่ทันอีกเลย
เก็บอีกแล้ว ลูกปืนหลายแต่ว่า
ไปนำมันไปนำมัน ขอเต้นกัน <laughs> ลูกพี่กูยิงบ่ได้กูขอเต้นกัน เต้นเสย
M4 กับอันนี้อันใดดีกว่ากันวะ
M4 แล้วเนาะยิงระยะไกลได้
อันนี้ได้ไหมเนี่ยไอ้ 249เลย
อันไหน
M249
M249 ปืนม้วนเบา อันใหญ่ๆนะ
อ่า
โอ้อันนี้มันบ่นิ่งดอก
นี่หาสิลูกมัน
มันใส่ 50ลูกก็แม่นอยู่ มันยิงระยะไกลบ่ได้ M4 สุดยอดสุดแล้ว ลูกพี่กูพาใส่ไป
เอ้ามานอนอย่างอยู่กลางถนนดี
เอายิงมันตัว ผู้ใด
ว่าตัว
40ตัวอีกแล้วฟาร์มเหรอ
มันหลอกตาวะ
ลูกพี่กูไปใส่แล้วนะ <laughs> ไปเร็วเดี๋ยวเนี่ย เออเราทำเมสซี่ใส่ไป ทำเมสซี่บ่มีเลยวะ
นะเมียกูโทรมา
เอารับก้อนมันยังเพื่อนเฮ้ยเนี่ย
ครับ เอาว่าไงที่รัก
แท็กซี่มันต้องถอนมาเลย
เอ้า ค่อยคุยกันได้เลยพ่อเล่นเกมแป๊บนึง
โอ้คือดีเดี๋ยววะ เมียกูก็ <laughs> ดาวเล่นเกมอยู่
เมียกูมหาเทพเนาะ
มาเทียบเพี้ยนาย
เมียกูบ่เคยด่ากูเทียเลย
ป้าลูกพี่กูฮอดพุ่นแล้ว แนะนำเราบ่ทัน เมียกูฮอดได้ยังก่อน ฮู้จักฮอดชื่อเล่นกู
ได้
บักควายเอานะ <laughs> เบิดเลยกู
มีใครเอาสโคปคูณ6ป่ะ
เฮ้ยอยู่ไส
น้ำเมาเนี่ยสองอัน
เอาไม่เนี่ยนะ เก็บไว้เก็บไว้ ลูกพี่บ่ยังลูกพี่ลาเลย เดี๋ยวไปเอา พี่ลาเลยเดี๋ยวผมเสาชูไป <laughs> เมืองเนี่ยห้องไหนอะพี่อะทีมมันดีเหรอเพื่อน
ไม่ละเพื่อน
คูณหกดิ
เดี๋ยวเอาออกก่อนถอดออกจากปืนกูก่อน
เอาทิ้งเลยทิ้งเลย บักหำแบง ไปดีพาลุย
เอาอหย่างไรกูเนี่ย
บอเอาทีมไหมนะ คูณสี่
คูณสี่เออแจ๋ว
เอามาคูณสี่ป่ะ
คูณสี่ก็ได้คูณหกก็ได้ได้หมดคูณสี่เอามาใส่ปืนจานไง
ปืนจานสุดยอดแหละ แล้วว่ามันนิ่งดีอยู่แล้วมัน เปลี่ยนอันนี้มันยากเลยหมอ
ไม่47 เมตร47 นัด
ป้าถูกคนไหม ทางเดี๋ยว
นนเอาคูณหกอีกป่ะ
ฝั่งไหนอยู่ไกลกูวะอ๋อฟาร์มหางไง
มึงก็จะแย่งอาวุธกูไหม
มึงอย่าแหลน้ำกูที่แหละ
เนี่ยคูณหกเต็มอยู่เนี่ย
เฮ้ย
สอง
หามเอ้ย ยิงดีละ มันหลายตัวปะนี่ขอจักตัวหนึ่งกูได้แต่จักตัว
เบิ้ลสองให้กูเห็นปะ
โอ้ยหาขวมึงเอ้ยขอแตกเลยกู สิ้นขว
มันนี่อย่างไรแบบนี้
สิมาค่าการยิงเดี๋ยวเขาดิมาเป็นปีดีเลยเว้ย อยากกันแย่งบอสเซสิ้นขว หัวดอหัวดอ เต้นเต้นที่กูได้มั้ย
ได้ลูกปืนหลายละ มีใครเอาคูณหกอีกไหม
บ่ดอก
เก็บมาไว้ให้ละ
เฮ้ย
คูณหกสามอันเลยมึงกูเลย
19
เอากูก็ได้ตัวเดียววะ
เอาก็กูยิงเนี่ยตัวหนึ่งไหม กูได้แต่ยักตัวขอตัวหนึ่ง ให้บ่
ได้ไหม
<laughs> ให้เถอะ ลูกพี่กูบักอยู่กลางวงหมดเลย ให้มั้ย ให้ซอยแน่ซอยแน่ซอยแน่ไอ้มีบ่ไอ้ อยู่ซอยแน่ ไอ้มีบ่ไอ้
มันอยู่ใช่ละ
โอ้อยู่กลางวงมันจะมากันอยู่กลางวงไปบ่นี่ไปมั้งกูบ่เนี่ย
บอลแลน
เฮ้ยมันเขาจะยิงหัวเอาเลยอะ
นี่ไปใส่
ขี่รถไปนี่แหละ
กูห่างจากนก มันแค่200 เมตรเอง ไม่ได้กล้ายิงหัวไป ปืนหลายเลยครับปืนเต็มเลย
บ่ไปบ่กูไปดิ ลูกพี่กูถึก มันอยู่ไสหัวหน้า เอาตายแล้วปะ <laughs> ตัวทวงลีกูหมอ
ไม่ตาย
โอ้ยชีเบียร์เอาแอร์ดรอปแป๊บนึงกูบ่มีหยังเลย หมวกสองอยู่
นอนสโคปคูณหกป่ะ
หาชุบเนี่ยเด้อ
นน เอาสโคปคูณหกไหม
อยู่ไสละแอร์ดรอป หาชุบไหมเด้อ หาบ่รอด
มาเอานะสโคปคูณหกเนี่ย
นี่กอซ่าอยากเล่นกอซ่าเลยวะ
สโคปคูณหกพี่มาเอานะ
ปืนเดือดปืน ไปทางเก่านี่แหละย่านแหละ หนีก่อนแหละ <laughs>
นน
ตายกู ตายกันแค่กู
เอาป่ะ
โอ้
เห็นไหม
รถแห้งวะรถ GTA ตัวนี้วะ โอ้ยเนาะ บ่เชื่อแหละ ใส่เบิดไปใส่เบิด เอ้ยเอาลูกปืนมาเป่าหัว มาแม่ครับผมมาแม่มาแม่มาแม่ PUBGDODO มาแม่อย่างยิ่งเลยเนี่ย โอ้โอ้
ตายแล้วป่ะ อู้
ว้ายลูกพี่กูยิงเมืองไร มีแต่บอทตอนนี้ อายมีบ่อาย โอ้เหลือ13ตัวแล้วตายวงไปแล้ว
เล่นกับบอท
ยังวะ
เอ้า
เอ้าชนะ <laughs> กูพามึงชนะหมอ เลยก็บอสได้ลีวะ สิ้นครัวสิ้นครัวโอ้ยห้าขวบไง ไอ้ลูกพี่ยกลูกฟุตบอลให้ข่อยเบิ่งเนี่ยลูกฟุตบอลมันยังเหลืออยู่ปะอีเวนต์ บ่เหลือแล้วบ่ ตายเซยมันมีแต่บอทไว้ยิงแต่บอท โอ้ย จังซี่ก็คะแนนขึ้นเร็วว่าจังแล้ว อาศัยเพิ่นแหละใบบุญ พี่ พอทราบไว้ลั่นเลย ปืนเดือดกู ไอ้มีบ่ไอ้ โอ้ ขวมึง
เบี้ยวเบี้ยวเกิน
ครับผมสำหรับคลิปนี้ พอแค่นี้ก่อนนะครับผม เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม